เก้าหนึ่งแปดหกสามเบอร์ใครวะอะไรของมันวะไอ้วิลลี่เนี่ย <coughs> เฮ้ยเสียเสียเสียไอ้ไอ้เหี้ย ร้านจะเริ่มไอ้เหี้ยวิลลี่มันบอกมันโดนส้นตีน ไม่มีตีเหรอร้านเนี้ย อ๋อเหรอเพื่อนไม่มีตีป่ะร้านเนี้ย
รอดีจีเลย
เออไปเถอะเสีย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 เคยบอกหน่อยผมไปดูไอ้เหี้ยวิลลี่หน่อยมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เขายิงปืนกันอยู่ตรงนี้วะ
เออเนี่ยไอ้ไอ้วิลลี่บอกมันโดนส้นตีนเชือกด้วยเดี๋ยวดูดิเสียเสียขยับอะขยับอะมันส่งจีให้ผม
พิมพ์เตอร์ไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออคือเออจีเสียไปเลย นี่ตรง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 จีเลยตรงจีเลยเนี่ย มันโดนเหี้ยอะไรเนี่ย มันส่งจีให้ผมไม่หยุดเลยมันโดนโจรปล้นไปเนี่ย มันโดนอะไรอ่ะ
เจเคปะ
ไอดีจีดีจีร้านใหญ่เลย
อ๋อเล่นกับโฮป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่มันเด็กโดนโดนที่มันเด็กโดนโดนไปเหี้ย
ที่ไหนที่ไหน
โดนโฮปปะ
นี่นี่มันเปิดกัน
ที่ประมูลตู้ที่ประมูลตู้เลย
เปิดกับโฮปเหรอ
เออเปิดแล้ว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 ใส่แล้ว
ส่วนปะเอ้ย
สวนสวนสวนตีกันแล้วตีกันแล้ว ไอ้เหี้ยวิลลี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยร้านฟรีไอ้ตัดอิม
ไอ้เหี้ยวิลลี่
คนเดียวไปคนเดียวพอ
ไอ้เหี้ยวิลลี่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงอ่ะ
พี่เน็ก
ตรงไหน
กูกูเพิ่งพูดไปเองวันนี้ว่า
เส้นเส้นนอกเมืองหลังประมูลตู้อ่ะพี่หลังหลังหลังประมูลตู้แล้ว
โอ้ย
อุโมงค์อุโมงค์
ขับบอกหน้าเมืองอ่ะเจอเลย โอ้ยโอ้ยโหไปที่มันเด็กว่ะไอ้เหี้ย
อยู่กับพี่นี่แหละเนาะ
เฮ้ยไฮโคล่า ไฮโคล่า
อุ้ยแม่งลั่นกันแล้วอ่ะ
ไอ้หายา
ตีกันจริงหรือการละครเนี่ยกูงงว่ะ
ขอจบหน่อยเดี๋ยวพี่จอนขอจบ
ไม่จบไม่จบ
เอาว่ะ
พี่กิมเปิดกระจกรถกิมเปิดกระจกรถ
อะไร ไหนมีปากมีเสียงนะ
แล้วมึงด่ากูเหรอไอ้สัตว์
ไม่ได้ด่า
มันไปเปิดกันได้ไงวะ
ขออนุญาตนะน้องชายเลิฟพี่
กูตกไอ้เหี้ย
เรียบร้อยที่เด็กโดนว่ะ เฮ้ยฟัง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 เสียเสียเสียเข้าไปฟังเลยไม่เสียโทษครับโทษครับเอ้ยโทษครับก่อนเสีย โทษครับโทษครับ
กระจอกบอกเต็งไอ้สี่
โหโหโทษครับเมื่อกี้
โอ้ยเฮียกาเอาเฮียปืนใหม่ดิไอ้เฮียนั่นน่ะ
อุ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อุ้ยวงสองวงสองนี่วงสอง
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าเสียวงสอง โอ้ ก็จ่ายเอารถมีรถอะไรสวยๆบ้างวะก็จ่ายไม่เกินปีหนึ่งเก้าหกศูนย์อ่ะ มีรถไหนสวยๆไหม
เอ้ยใครลงรถไปวะขึ้นรถดิไอ้เกม
ผมไม่มีรถอะพี่พี่
เฮ้ยมึง
มาขึ้นมาคันขาว
เออยุง
ได้ขึ้นเลย
เออ ยุงไปมดไอ้คิม
ไอ้เหี้ยคิมโดนลุม
เอาหัวล้อเฮียอะไรอ่ะ
ไม่ผมตกรถ
โดนลุมไอ้เหี้ยคิม
ได้เวลาละ
เดี๋ยว
กันล้านกันล้านกันล้าน
โรงพยาบาลไปเฮ้ย
หัวเราะ
วันนี้วันนี้คุมลูกสิบถึงสักเก้าโมงนะเพื่อน
ยาวเลยนะ
ย้าย
เอ้ยพี่พี่พรุ่งนี้ผมมีไปมอ
ให้ ให้ก๊อฟให้ช่างก๊อฟ
ต่อโทรพี่ต่อโทร
ใครไม่ถึงเก้าโมงเจอกันพรุ่งนี้
อะไรเดี๋ยวทำอะไรนะ
คุมลูกสิบถึงเก้าโมงไงเทล
วันเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องคุมเพื่อนช่วงนี้ต้องบูทของไง
เปิดประตูดีกว่าเสีย
ดูโมเดลถามมาได้ว่าสไนผมทำไม เออเดี๋ยวนี้แต่ว่ารถตำรวจนี่วิ่งสามหกศูนย์ทั้งทางนะครับว่า สามเจ็ดศูนย์
รถตำรวจเนาะ เฮ้ยรอบนี้ดีไม่ได้กินว่ะ ไม่ไปตีกันได้ไงมันเนี่ย ไม่ไปตีกันได้ไงวะคุณดู เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ย วิลลี่เดือดคนดูรู้ได้ไงวะคนดูดูช่องใครวะไอ้เหี้ย กูไม่รู้จะดูช่องใครเลยเนี่ย คนดูคนดูดูช่องใครอ่ะ ไอ้เหี้ยวิลลี่เดือดเหรอ ในเลเวลบัฟอยู่ไหนวะ
กูไอสัตว์มึงจำไว้เลย
เฮ้ยมึงเงียบทำไม
ไอสัตว์สูงกว่ากูนิดเดียวทำแอคไอเหี้ยไหนอะ late game มึงอะไอสัตว์ late game มึงอยู่ไหนอะ late game มึงอะไอสัตว์ late game มึง
แล้วใส่ผ้าเช็ดตีนนะพวกมึงไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย วิลลี่
หวยเหี้ย
ไปวิลลี่
ตัว
ไอสัตว์นี่ late game มึงเหรอเนี่ยนี่ late game มึงแล้วเหรอไอควาย
โอ้ย
เหี้ย
ควายไอ้เหี้ยนี่ late game เหรอไอสัตว์อันนี้ late game เหรอไอ้เหี้ยควาย late game ของมึงมีแค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยไอ้ควายบอกสูงไอ้สัตว์อย่างสูงสูงกว่ากูนิดเดียวทำแอคไอ้เหี้ย
โอ้ย มันเดือดจัดเลยว่ะมันเป็นไรวะ
ออกไอสัตว์ไปไปไปยุบแก๊งอ่ะ กาก
บอกแก๊งกูชั้นต่ำ
ไปไปถอดสีอะไปถอดอะไอ้ควยสีดำมึงอะไปถอดอะไอ้ควยขอเว้ยสีดำมึงอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายอะตายตีนไอ้เหี้ย
แก๊งแก๊งก็กากไอ้
หมดแล้วยังอ่ะมีให้มีมีให้อีกป้ามีให้อีกป้า
ปล่อยปล่อยเช่ารถครับ
เพราะเพราะไม่อยากจะด่าได้เหี้ยเดี๋ยวหอบขึ้นคอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหอบจะขึ้นคอด่าจนหอบจะขึ้นแล้วเนี่ย
ควายเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นกับมึงเหมือนเล่นแบบ เหมือนเล่นบูทบอทเลยว่ะไอ้เหี้ย ไหนดูดิไอสัตว์ไอตัวที่ด่ากูเนี่ยมึงมีอะไรบ้างวะไหนกูขอชมหน่อยดิ
ครับ โอ้ยเดือดจังเลยว่ะ แม่งด่ากันเดือดจังเลยว่ะคนดูครับ
เอ้ยมันมีที่งัดร้านอ่ะมาเอาไปดิ ไอ้เหี้ยนี่ตัวแจกเอ้ยพี่กินตัวแจกนี่นี่ตัวแจกตัวแจกไอ้เหี้ยตัวแถมไอ้เหี้ย
เว้ยเล่นงี้อย่างหมูอ่ะไม่รู้นิ่มหรืออะไรนะแต่หมู
ไอ้สัตว์วันนี้กูขอเสนอคำว่าสกุชชี่นิ่มมากเลย
โอ้ย
โง่อ่ะ
ตัวเหี้ยนี่ตัวโง่ไอ้ที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไม่ไม่อยากด่าเยอะเหี้ยหอบขึ้น
อย่าอย่า
พอพอหอบขึ้นหอบขึ้นไม่อยากด่าเยอะ
แก๊งแก๊งมันเชื่อนะพี่กิน
หอบไอ้เชี่ยหอบไอ้ตัวกากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าแล้วเหนื่อยว่ะ
พี่อ่านพี่อ่านได้ว่าหอบอ่ะ
เออ
ได้ไหมคะ
หลานด่าแล้วเหนื่อยว่ะ
เก่าเก่าจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แม่งแม่ง
จัดจะมาก่อน
เล่นเล่นเล่นได้แค่นี้ไปยุบไปยุบแก๊งไอ้เหี้ยคุย
ไปไปเรียกเพื่อน
เรียกกระจอก
หอบอีกตัวเพื่อนมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์แม่งบอกแก๊งแม่งบอกแก๊งกูชั้นต่ำไอ้สัตว์สูงกว่ากูนิดเดียวเองไอ้เหี้ยสูงกว่ากูแค่นิดเดียวเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ต่ำกว่ากูแล้วไอ้สัตว์ไอ้จำไว้เลยไอ้เหี้ย
แก๊งแก๊งก็กากไอ้เหี้ยฟอร์มไงไอ้เหี้ยแก๊งมึงอ่ะยังไม่เจอแก๊งกูไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูอยากสูญเสียความมั่นใจว่ะ
กระจอกไอ้คุยกูอยากโดนสกอร์ศูนย์ด้วยมึงมึงกดกูได้ปะ
ดับดับพวกกูหน่อย
มึงกดกูหน่อยได้ปะกูอยากโดนศูนย์น่ะกูอยากโดนศูนย์น่ะไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ยแก๊งก็กากไอ้สัตว์
พี่วินนี่
อาวิทูอาม่าตามไปงานแล้วแล้วอาวิทู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมางานงานฮืมก่อนแป๊บนึง
อาวิทู
ไม่เป็นไรรถมันหลุดรถมันหลุดโอ้โหเหี้ยไม่ล็อกรถไอ้สัตว์
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จครับคนก่อน
มันเจี๊ยบ
ข้อมูลมาได้ดิมึงโง่หรือเปล่าไอ้เหี้ย
สุดจัดสุดจัด
เล่จัดไอ้แก๊งโคตรโง่ไอ้เหี้ย
เลื้อนเป็นคนเดียวเหรอวะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอเลื้อนกว่าไอ้เหี้ยเล่
เดี๋ยวโดนเลื้อนกว่าเดี๋ยวก็ร้อง
อย่าร้องอย่าร้องก็พออย่าร้องก็พอของเดียวอย่าร้องอย่าร้องไอ้เหี้ยคุย
ไอสัตว์เห็นก้มหน่อยเอาใหญ่นะไอ้เหี้ยเนี่ย
มามามาเดือนเดียวกูน่าตบมึงได้อะเหี้ยตบมึงแตกเลยอะมึงรอดูกันไอ้เหี้ยคุย
ไอ้เหี้ยวิลลี่วิลลี่กูอยู่นี่
ไอ้สัตว์
วิลลี่วิลลี่กูอยู่เนี่ยกูอยู่หน้ามึงเนี่ย
เฮ้ยเฮียไอ้
ไม่ได้เล่นแล้วนะ
ยิง
เออเนี่ยกูอยู่นี่กูอยู่นี่รถสีขาวเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่มีอะไรเพื่อนตลอมาแล้วกันร้านเหนือ
โอ้ยเทลกูไม่ได้เล่นแล้วนะ
เออเพื่อนรู้ละ
ไอ้เหี้ยควยยิงกระสุนเข้ากระบาลนะเดียวมีอาการไอ้สัส
เรียกขึ้นหน่อยหน่อย
โอ้วิลลี่มึงโหดจัดเลยว่ะ
ตอนนี้ขึ้นขึ้นด่วน
ไอ้เหี้ยเดือดจัดเลยว่ะ
ขอบคุณครับ
ไอเดี๋ยวร้านไหนเพื่อน ไอเดี๋ยวมึงไปกดร้านดิเดี๋ยว
เออกูลังไปเพื่อน
โอ้โหเดือดจัดเลยว่ะ เรื่องเกิดเพราะอะไรวะเนี่ยเฮีย
ไอ้คือเรามาตั้งนานแล้วแต่ทีมนี้เขาน่าจะเก็บกดไว้อยู่อะ
อืม